นี่ครับ เข้าสู่หน้าฝนนะครับ มันก็ หน่อไม้ในสวนแม่ดาวรุ่งนะครับ ก็ จะเริ่มแทงหน่อออกมานะครับ วันนี้นะครับมาสับ หน่อไม้นะครับ ไปส่งให้พี่น้องที่ ออเดอร์หน่อไม้เข้ามานะครับ เป็นพี่ที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ แกออเดอร์หน่อไม้ของที่สวนไว้นะครับ นี่ครับ อันนี้แค่2กอนะครับ ตรงนี้แล้วก็มี ที่ยังไม่ เรารอให้โตกว่านี้ก่อนนะครับเนี่ยครับ รอให้โตกว่านี้ครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะไปสับ หน่อไม้เพิ่มนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาโซนริมรั้วบ้างนะครับ เมื่อกี้มีแค่3กอที่อยู่ตรงหลังบ้านนะครับ อันนี้เรามา โซนทางด้านทิศเหนือบ้าง ที่อยู่ริมรั้วนะครับ ตัวนี้ครับ โซนนี้ก็มีอยู่ประมาณ6กอนะครับ6กอก็พอได้ กินได้ขายนะครับ อยู่ทางโซนทิศเหนือนี่ครับ เราจะมาสับกอนี้กันนะครับ นี่ครับ หน่อกำลังใช้ได้เลยนะครับ ก็จะสับ นะครับ ไปส่งให้ลูกค้ากันนะครับ ก็ เป็นโซนริมรั้วที่แบบว่า ร่มรื่นนะครับ ก็ตรงนี้เป็นทั้งเป็นที่พักผ่อน นะครับ เป็นที่พักผ่อนมีเปลผูกตรงนี้นะครับ มีเปลผูกตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นแนว ยาวไปถึงตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ไผ่อยู่กอหนึ่งซึ่งเรามีอยู่กอเดียวนะครับ เป็นไผ่ที่ไผ่ใช้ลำนะครับแล้วกินหน่อได้ด้วยนะครับ อันนี้แต่ว่าหลักๆตรงนี้จะเป็นโซนไผ่กิมซุงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ไผ่ใช้ลำนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นโซนพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เวลาทำงานมาเหนื่อยๆเราก็จะ มาพักอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เพิ่งสางกิ่งเมื่อวันก่อนนี่ครับหน่อไม้นะครับตัวนี้ก็ เดี๋ยวรออีกหน่อยนะครับ ยังเล็กอยู่เนี่ยตรงนี้3หน่อเรียงกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เป็นไผ่ใช้ลำแล้วก็ หน่อก็กินได้ด้วยนะครับ ลักษณะหน่อเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไผ่ตัวนี้ก็คือไผ่ซางหม่นนะครับ นั้นซื้อมาที่ 80 บาทนะครับ ก็อายุก็ประมาณปีหนึ่งนะครับ ได้ตัดไปใช้ลำ 2-3 ลำแล้วนะครับ นี่ครับ ลักษณะของหน่อก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถ่ายไว้ให้ดูนะครับ เวลาคนเขาถามผมนะครับ ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่าหน่อไผ่ซางหม่นมันเป็นแบบไหน นี่ครับ ก็ถ่ายไว้ให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็เป็นไผ่ซางหม่น ไผ่ใช้ลำนะครับ ใช้ประโยชน์ใช้สอยได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะทำเป็นรั้ว ทำเป็นเตียง ทำเป็น สะพาน ทำหลากหลายครับ ก็อยู่ร่วมกับ ไผ่กิมซุงนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จัดอยู่ให้มันอยู่โซนริมรั้วทางด้านทิศเหนือนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับ แปลงนาประณีตนะครับ ดำนากล้าต้นเดียว เดี๋ยวพามาดูข้าวนิดนึง วันนี้มาพามา สับหน่อไม้นะครับ แต่ว่า <laughs> ให้ดู ถึงความหลากหลายนะครับ นี่ครับ ข้าวก็เริ่มติด อายุ ผมเพิ่งถ่ายคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับ อายุประมาณ 1 เดือนนะครับ แต่คลิปเมื่อวานเนี่ยรู้สึกว่าผมไม่ได้ ไปถ่ายใกล้ๆต้นข้าวให้ดูนะครับก็ถือว่า แก้ตัวจากเมื่อวานนิดนึงเนี่ยครับ ลักษณะต้นข้าว อันนี้คือดำต้นเดียวนะครับ ดำต้นเดียวทำระบบ SRI มันเป็นตัวย่อนะครับ SRI อะไรนะ System อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยครับ ก็เนี่ยครับแหนแดงอยู่ด้านข้างนะครับ นะครับ แล้วก็มาเที่ยวดูนะครับ หน่อไม้แล้วหน่อไม้นะครับ หน่อไม้เราบางที มัววุ่นๆอยู่เนี่ยมันก็จะ เอาไม่ทันเนี่ยครับ มันก็จะขึ้นเป็นลำแล้ว มันก็แก่เกินไปแล้ว ก็ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ มีเวลาก็มาแต่งกิ่งบ้างอะไรบ้างนะครับ ครับก็พามาดูหน่อไม้ ก็เดี๋ยวจะไปสับหน่อไม้ แล้วก็เอาไปส่งให้พี่น้องที่สั่งนะครับ ก็ใครอยากกินก็ต้องล่วงหน้านิดนึงนะครับ พอดีก็จัดให้ตามคิวนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงเราไม่ได้ปลูกเป็นระบบสวน เราเอาแค่พอที่ดูแลได้ อะไรได้แค่นั้นนะครับ ก็ ทำให้มันหลากหลาย แต่ว่าเราไม่เน้นจำนวน เราเน้นคุณภาพ เราเน้นให้ เราดูแลได้นะครับ จัดการได้ แก้ไขได้นะครับ เพราะมันถ้าบางครั้งถ้าปลูกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าปลูกเยอะแต่ดูแลไม่ได้มันก็จะเสียคุณภาพไปนะครับ โอเคครับ ก็ มาดูหน่อไม้ใหญ่ๆอวบๆเขาบอกว่า หน่อไม้มันอวบมันอ้วนมัน เหมือนไซส์ คนดูแลว่างั้น <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็เลยพามาดู เดี๋ยวจะ สับแล้วก็ขนขึ้นซาเล้งไปส่งให้ลูกค้าสดๆ จะไม่แบบ ค้างวันนะครับ เราจะ เอาไป เลยเราจะไม่ตัดทิ้งไว้นะครับ อย่างสมมุติว่าออเดอร์มาแล้วก็ อย่างส่งวัน อีก 3-4 วันนี้เราก็จะไม่สับทิ้งไว้นะครับ เราก็ยังสมมุติว่าจะเอาพรุ่งนี้สมมุติว่าจะเอาพรุ่งนี้ วันนี้เราก็ไม่สับ เราค่อยสับให้มันสดๆนะครับ เราต้องการเน้น สดใหม่ส่งตรงถึงผู้บริโภคนะครับ โอเคครับ ก็ ยามสายๆนะครับของ วันที่ 17 กรกฎาคม ปี 65 นะครับ แล้วก็พามาดู หน่อไม้ แล้วก็ อะไรอีกหลายๆอย่างในสวนนะครับ เห็นไหมครับระหว่าง ร่องไผ่ที่มันว่างๆแล้วก็ เอากระชายไม่ใช่กระชายเป็นอะไรนะกระเจียวขาวนะครับกระเจียวมาปลูกไว้นะครับ เพราะว่า มันต้องดูพื้นที่ที่เหมาะสม กับสถานที่นั้นๆนะครับ พืชบางตัวมัน ชอบ แบบไหนชอบ อากาศแบบไหนชอบ แดดหรือไม่ชอบแดดชอบลำไรนะอันไหนที่มันอยู่ด้วยกันได้เราก็จะพยายามหามาปลูกเพื่อไม่ให้ พื้นที่มันว่างโดยเปล่าประโยชน์นะครับโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่พลาดทุกคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ